สายไหมณเวลานี้นะคะ มืดตึ๊บ แล้วก็ฝนตกหนักด้วย ตกหนักมาก นึกว่าฝนหมดแล้วยังไม่หมดค่ะ จะออกไปตัดใบกะเพรา เลยต้องไปเอาชุดกันฝนมาใส่ ไปตัดใบกะเพราข้างบ้าน จะมาทำผัดกะเพรากุ้ง ราดไข่เยี่ยวม้า ทอดไข่เยี่ยวม้าวางไว้แล้ว เหลือแต่ผัดกะเพรากุ้ง ต้องไปตัดกะเพราก่อนค่ะ ได้มาแล้วค่ะ กะเพราข้างบ้านใบเล็กหอมมากๆ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารมื้อเที่ยงวันนี้ อันนี้คือทอดมันหัวปลี ที่ยายเพชรดัดแปลงมาให้เป็นสูตรของตัวเองนะคะ ก็ใส่เครื่องแกงปักใต้ อันนี้ก็กินกับข้าวได้เลยค่ะ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผัดจืดๆของคนอื่นเขา ไพรก็กินได้นะคะ อันนี้ผักกาดขาวค่ะ แล้วก็อันนี้คือที่ไปวิ่งหาใบกะเพราจากข้างบ้านมาเมื่อกี้อะค่ะ ผัดกะเพรากุ้ง แล้วก็ไข่เยี่ยวม้านะคะ อันนี้ก็คือจานโปรดของตัวเองเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวมากินข้าวมื้อเที่ยงกันนะคะ เติมพลังก่อน เพราะเดี๋ยวบ่ายนี้มีงานต้องทำต่อที่ข้างบนค่ะ ที่ห้องนอน มากินข้าวกันค่ะ กินข้าวเที่ยง เดี๋ยวจะไปทำงานต่อ เหนื่อยมากแล้วก็หิวมากด้วย ให้ใครฟังเพลงไปก่อน ให้แม่กินข้าวก่อน ผัดกะเพรากุ้งไข่เยี่ยวม้า อร่อยนะคะจานนี้ ยายเพชรไม่กินของดิบก็เลยไม่กินไข่เยี่ยวม้าดิบๆค่ะ กะเพราข้างบ้านเป็นกะเพราใบเล็กนะคะ หอมมาก มีกะเพราแดงด้วย แม่กินข้าวแป๊บนะลูก ทอดมันหัวปลีค่ะ อันนี้ดัดแปลงสูตรมาให้เป็นที่แบบที่ตัวเองอยากจะกิน ทำแบบรสชาติที่กินกับข้าวได้เลยอะค่ะ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม กุ้ง กะเพราจานนี้ได้กินสองอย่าง ทั้งกะเพรากุ้ง ทั้งกะเพราไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ได้กินในรสชาติที่เราชอบ เพราะว่าผัดกะเพราของแต่ละคน ก็ไม่ได้รสชาติเดียวกัน ไม่ได้กินแบบเดียวกันนะคะ ชอบใครชอบมัน กุ้งสดแล้วก็ตัวใหญ่ เนื้อเด้งเลยค่ะ กินเอากินเอาหิว <laughs> เดี๋ยวขอตัวกินข้าวต่อนะคะ เพราะว่าบ่ายนี้ ต้องรีบไปทำงานข้างบนต่อค่ะ